สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อกกี้พารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะค่ะในคลิปนี้เนาะล็อกกี้สิพาไปเบิ่งแนวทางต่องวดของเซียนเซียนเนาะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเด้อค่ะ เบิ่งไปก่อนว่ามีเซียนไหนบ้างเนาะเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะค่ะเพราะว่าในในคลิปนี้ก็จะหลายเซียนแน่เพราะว่าเพิ่นให้มาช่วงดึกๆแน่แอดบ่ได้ลงให้เมื่อคืนนี้ ค่ะในคลิปนี้ก็จะมีของซองสุวรรณเนาะค่ะ ของซองสุวรรณที่จะลงคลิปลาวพัฒนาในคลิปนี้เนาะ ดาดาพารวย ลุงส่ง นับเงิน อเสรี แมวน้อยนำโชค ป้าสระแก้ว แล้วก็ของคนยโสเนาะค่ะ ในคลิปนี้ ห้ามเลื่อนผ่านเนาะค่ะบ่ซั้นสิบ่เห็นแนวทางเนาะ อันก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากเซียนๆหลายๆเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านค่ะที่เข้ามาติดตามที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะอันเลขทุกตัวเนาะค่ะเหมือนเดิมเช่นเคยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็รับฟังคือเก่าเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดถ้าบ่เข้าบ่ปังก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเนาะไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะ อ่ะในคลิปนี้ตามต่อเนาะค่ะตามต่อ ค่อยๆเบิ่งแต่ละเซียนไปเด้อค่ะ อาจจะหลายแน่ในคลิปนี้เนาะ มาเริ่มต้นที่ของซองสุวรรณกันเลยเนาะค่ะของซองสุวรรณเข้าที่ตัวจับคู่ห้าสามเนาะ ห้าสามออกสามห้าเมื่อคืนนี้แนวทาง แนวทางต่องวดของซองสุวรรณที่ให้มากับขอบพระคุณหลายๆมีผู้ใดมาเฮงไปกับเพิ่นบ่ ที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะแต่ว่าเลขเด่นก็ยังถือว่าเดินดียังเดินตลอดเนาะ แนวทางต่องวดค่ะของซองสุวรรณ ไปต่อบรอสาเนาะ ซองสุวรรณสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้ต่องวดค่ะให้เด่นที่เจ็ดรองที่หก สองตัวให้ที่หกหนึ่งหกสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเน้นที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองค่ะเบิ้ลที่สองสองกับเจ็ดเจ็ด สามตัวให้ที่หกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสองแล้วก็หกหกเจ็ด เน้นที่หกเจ็ดสองค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขสามตัวของซองสุวรรณเนาะค่ะ แคปหน้าจอ ต่อที่ของดาดาพารวยเลขเด่นยังเดินดีเนาะยังก็มีแบบหลุดบ้าง หลุดบ้างเข้าบ้างเนาะงวดที่แล้วหลุดแต่ว่าที่ผ่านมาเลขเด่นของอ่าของดาดาเพิ่นกะเข้าต่อเนื่องเรื่อยๆเนาะอาจจะเว้นงวดเนาะค่ะงวดเว้นงวด แต่มื้อนี้ตามต่อและไปไม่เหมือนเดิมค่ะ เลขสี่ตัวเพิ่นเนาะเอาจับวิน จับวินมาแท้ๆแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้ที่ห้าหกหกห้าเนาะกลับให้พร้อม แล้วก็สี่สามสามสี่ออกสามห้านะคะแนวทางต่องวดค่ะสำหรับของดาดาพารวยสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นแปดกับเจ็ดค่ะสองตัวให้ที่แปดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าสามตัวให้ที่เก้าแปดเจ็ดสี่ตัวที่ศูนย์เก้าแปดเจ็ดค่ะ แนวทางของดาดาพารวยเนาะต่อที่ของลุงทรงค่ะ ของลุงทรงเข้าตัวเด่นคือกันค่ะเมื่อคืนนี้อ่ายังก็ยังถือว่าเดินดีและไม่หลุดเนาะสองตัวมาตัวแถมยังเข้าตัวเด่นเด่นที่ศูนย์เนาะอาจจะจับคู่ไปบ่ถึงเนาะค่ะต้องขอไป เอฟ ซี แฟนคลับ เลขเด่นยังมาอยู่ของลุงทรงตามต่อค่ะสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่เจ็ดรองที่สามสองตัวให้ที่เก้าเจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดเน้นทั้งสี่หางเนาะแล้วก็เลขสามตัวให้ที่ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดเน้นเน้นเลขสามตัวกับสามหางเนาะแคปหน้าจอจ้าผู้ใดจะตามต่อของลุงทรงมันมาในเฮงปังๆต่องวดเนาะตามต่อที่ของนับเงินค่ะอาจยังถือว่าเดินดีค่ะไม่หลุดสองตัวมาตัว เข้าตัวรองเด่นเนาะค่ะเข้าตัวรองเด่นงวดที่แล้วเข้าจับคู่ที่สองหาเนาะแล้วก็เลขเด่นมาทั้งสองงวดนี้มารองเด่นตามต่อค่ะต่องวดค่ะของนับเงินสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นห้าค่ะรองที่สองสองตัวให้ที่ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าแปดสองเจ็ดสองแปดเน้นที่ห้าเจ็ดกับสองเจ็ดค่ะแนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสองหางเนาะค่ะของคุณนับเงินอ่าแคปหน้าจอมื้อนี้ก็วันเสาร์เนาะเอาไว้ลุ้นกันยาวๆต่อวันจันทร์พักผ่อนหย่อนใจเนาะเมื่อคืนนี้ก็หลุดไปหลายสำนักอยู่ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับเนาะโดยเฉพาะของล็อกกี้อ่ะเดี๋ยวเอาของไปตัวตามไม้กันเนาะอ่ะผู้ใดจะไปกับแอดเตรียมตัวไว้ก่อนเนาะค่ะ <laughs> ยังบ่ทันได้อันนี้อ่ะอ่ะลงของเพื่อนๆไปก่อนเนาะของออเซรีค่ะ ของออเซรีออเซรีก็รูดไปเนาะสำหรับแนวทางอ่าลาวพัฒนาอ่าไปต่อและตามไม้ค่ะ เก่าไปใหม่มา สำหรับลาวต่องวดของอเสรีงวดนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่สามค่ะ เด่นสาม สองตัวให้ที่สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามแปด ให้มาสี่หางเนาะสำหรับเลขสองตัว แล้วก็เลขสามตัวให้ที่สี่สามเจ็ดให้หางเดียวนะคะ ลองจับวินกันดูเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็วินให้อยู่ดอก แนวทางต่องวดของอเสรี ต่อที่ของแมวน้อยนำโชคค่ะ ของแมวน้อยนำโชค อ่า ของแมวน้อยก็หลุดไปเนาะ ต้องขออภัย เอฟ ซี อันเลขสามตัวเพิ่นจับวินให้บ่หมดเนาะค่ะนี่ ที่จริงก็บ่หลายหางเนาะ มีห้าแปด ห้าแปด แปดสาม แล้วก็สามห้าเนาะ ถ้าจับคู่วินเนาะ แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นมาเด่นที่แปดกับสี่ ก็เลยจะเน้นที่ อ่า ตัวเด่นสมัครเนาะค่ะ ว่าเลขสามตัวนี้มาอยู่เด้อนี่ ของแมวน้อยนำโชค ถ้าจับวินเนาะ ต่องวดค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นหกกับเจ็ดค่ะ เด่นที่หกกับเจ็ด สองตัวให้ที่หกหนึ่ง อ่า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกสอง เจ็ดสอง เนาะค่ะ เอ่อ เน้นที่หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดหนึ่งค่ะ เบิ้ลที่หกหกกับเจ็ดเจ็ด สามตัวให้ที่เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าหกหนึ่ง เน้นทั้งสองหางเนาะสำหรับแนวทางเลขสามตัวของแมวน้อยนำโชค ตามต่อค่ะของป้าสาแก้ว ของป้าสาแก้วก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เหมือนกันเนาะค่ะเพิ่นอ่าบอกว่าแนวทางหลุดไปต้องขออภัย ให้หกสามเนาะค่ะ ออกสามห้าห้าสามแนวทางอ่ะไปต่อและตามไม้ค่ะ ของป้าสาแก้ว สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่สองกับเก้าค่ะ สองตัวให้ที่สองสี่สองเก้าเก้าห้าห้าหก เก้าหกเก้าเจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์แล้วก็สองหกอ่ะงวดนี้อาจจะมาหลายแน่เพราะว่าเพิ่นบอกว่านี่คือสูตรเต็มเนาะ สูตรเต็ม สูตรเต็มเต็มที่มายกชุดเนาะ อ่าถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบ หรืออยากจับวินเอาเพิ่นว่าอยากจับคู่เอากะตามสะดวกนะ ถ้าไม่อยากตามของอ่าแนวตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ของป้าสาแก้วเพิ่นว่า แต่ที่เน้นๆให้เน้นที่ที่สองสี่สองเก้า เก้าหกเก้าเจ็ดเนาะค่ะ แนวทางของป้าสาแก้วตามต่อค่ะต่องวดนี่คือสูตรเต็มเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยให้มาเหมือนอาจจะหลายหางแน่ ของป้าสาแก้ว ต่อที่ของคนยโสค่ะ ของคนยโสธรของคนยโสกันหลุดเหมือนกันเนาะตามต่อและไปไหม แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่เก้ากับเจ็ดค่ะ สองตัวให้ที่เก้าสี่ อ่าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดห้าเน้นทั้งสี่หางเนาะของคนยโสธร สี่ตัวให้ที่เก้าสี่เจ็ดเก้า ห้าหกเก้าสี่ สำหรับตัวเลขแนวทางเลขสี่ตัวเนาะถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบ เตรียมตัวไปกับคนยโสธร ส่วนของหลวงพี่แขกถ้าใครที่รอคอยอยู่รอก่อนเนาะค่ะเนาะเพิ่นยังบ่ทันได้ให้มาเทื่อเสาร์อาทิตย์นี้ก็ยังมีเวลาอีกอยู่เนาะ เอาไว้ตามต่อกัน ตามติด มีของแมวน้อยนำโชค ป้าสาแก้ว คนยโสกับขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ ของอเสรี นับเงินค่ะ แล้วก็ลุงทรงกับขอบคุญขอบคุณคือกันเนาะค่ะ เช่นกันเหมือนเดิมทุกทุก คลิป แล้วก็แนวทางทุกๆครั้งที่ให้มาเนาะของดาดาพารวย แล้วก็ของซองสุวรรณเนาะกับขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับแนวทางแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับตัวยงรักเดียวใจเดียวมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ